Pañcahi kho gahapatiputta ṭhānehi puttena puratthimā disā mātāpitaro paccupaṭṭhātabbā ขอนอบน้อมแด่สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพครับ หลวงพ่อทั้งสอง แล้วก็ขอเจริญพร คณะผู้มาร่วมงาน บำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมให้ครับ โยมป้ากัลยาณมิตร Laddawan Chaemchan ในวันนี้ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่3ของทั้งหมด4วันที่จะได้มีการสวดพระอภิธรรมที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย พระบาลีที่ยกมาตั้งแต่ต้นนั้นถ้าจะใช้คำแปลเป็นภาษาบาลี ก็เป็นคำสอนที่มาจาก สิกขลักขสูตรในดีฆนิกาย เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ให้ครับ ลูกชาย ที่ คุณพ่อคุณแม่เพิ่งเสียชีวิต แต่ว่าเป็นลูกชายที่ ตลอดชีวิตก็อาจจะไม่ได้ฟัง คำแนะนำของคุณพ่อคุณแม่เท่าไหร่ อาจจะไม่ค่อยได้ทำตาม ต้นแบบอันดีงามที่คุณพ่อคุณแม่ให้ไว้ตลอดชีวิตแต่พอ คุณพ่อคุณแม่ได้ละโลกไปแล้วก็พอจะนึกได้ว่า เสียดายว่าขณะที่คุณพ่อคุณแม่ชีวิตอยู่ ไม่ได้มาเลียนแบบหรือว่าศึกษาในเรื่องธรรมะตลอดชีวิต จึงมาพบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราพระพุทธเจ้าทราบถึงความเสียใจในจุดนี้จึงให้คำแนะนำว่า ควรจะทำอะไรบ้างที่จะทำให้ที่เหลือของชีวิตนี้ ได้มีคุณค่าแล้วก็จะได้มีบุญมีกุศลติดตัวไปเช่นเดียวกับ ที่คุณพ่อคุณแม่ได้สอนไว้แต่ว่าที่ดื้อเราก็ไม่ได้ฟังในขณะที่คุณพ่อคุณแม่มีชีวิตอยู่ คำแนะนำนั้นๆก็คือ ดูก่อนคหบดีบุตร มารดาบิดาเป็นทิศเบื้องหน้า อันบุตรธิดาพึงบำรุงด้วยสถานห้า ก็คือควรจะปฏิบัติห้าอย่างให้ครับ คุณพ่อคุณแม่ ในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่แล้วก็ในขณะที่ท่านลาโลกไปแล้วจึงจะถือว่า เป็นบุตรที่ มีเบื้องหน้าเป็นที่ สว่างไสวมีความสุขแล้วก็จะได้มี สวรรค์โลกเป็นที่ไป ก็จะไล่ไปแต่ละข้อนะ อาจจะเป็นบางอย่างที่ถ้าเกิดว่าพวกเราได้ ไปเรียนธรรมศึกษานักธรรมก็อาจจะได้ทราบกันบ้างก็เป็นธรรมะเบื้องต้นแต่ว่า ในขณะที่ เราอาจจะนึกถึงต้นแบบที่ดีงามของโยมป้าลดาวัลย์ของเราก็อาจจะเป็นสิ่งที่ เป็นจังหวะที่เหมาะสมที่พวกเราจะได้ย้อนกลับมามองตัวเอง ว่าต้องทำยังไงบ้างให้ได้เป็น ผู้ที่สืบต่อที่ดีของโยมป้า ก็ข้อแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ไว้เป็นหน้าที่ของบุตรที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ใช้บาลีว่าปโตเนปาริสามิ ก็คือตั้งใจไว้ว่า ท่านเลี้ยงเรามา เราจะเลี้ยงท่านตอบ ก็คือบำรุงดูแลบางครั้งตอนเราเล็กๆพ่อแม่ต้องดูแลเรา เราดูแลตัวเองไม่ได้ ตั้งแต่ป้อนข้าวหาเสื้อผ้ามาใส่ก็คือสายพ่อแม่ทุกอย่าง แต่ว่ามีโอกาสตอนบ่ายไปชีวิตที่เราก็จะกลับมาดูแลพ่อแม่เหมือนกัน ก็พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเป็นการเสมือนว่าท่านดูแลเราอย่างไรตอนที่เราเล็กๆเราจะได้ ดูแลท่านตอนยามแก่ หลวงพี่ก็มาอยู่ที่วัดนี้ก็ไม่นานก็ไม่ทันได้เห็นโยมป้าลดาวัลย์ในขณะที่ท่านแข็งแรงหรือว่าจะมาถือศีลแบบอยู่ธุดงค์พันปีอย่างครับที่ ชีวประวัติเราได้เล่าให้ฟัง แต่ว่าก็จะเห็นอยู่ตอนที่โยมป้าก็ยัง กระฉับกระเฉงอยู่แต่ว่าอยู่แต่ที่ห้อง ที่บ้านเท่านั้นก็ไปไหนไม่ได้แล้ว อยู่ห่างบ้านไม่ได้ แต่ว่า มีพระมาเยี่ยมบ่อย เพราะว่าพระแวะเวียนผ่านไปก็จะนึกถึงพระลดาวัลย์แล้วก็จะไปเยี่ยม เพราะว่าโยมป้าก็จะเบิกบานแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าเขาว่าพระไปเยี่ยมก็จะทำให้ท่านสดชื่นขึ้นมาแล้วก็ มีกำลังใจที่จะอยู่ตอนนานๆเราก็คิดอย่างนี้ก็พระก็ไปเยี่ยมบ่อย หลวงพี่มหาสมบัติอินทปัญโยของเราก็จะพาพระไปเยี่ยมท่านบ่อย แต่ที่สังเกตก็คือทุกครั้งที่โยมป้าอยู่ก็จะมีลูกๆหลานๆมาอยู่ด้วย ก็คือดูแลท่านก็คือถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ ข้อที่สองก็ใช้คำว่า kiccaṁ nesaṁ karissāmi ถ้าใช้ภาษาไทยก็ ก็จะแปลว่าจากรับทำกิจของท่าน ก็คือท่านเคยทำ ยังไงบ้างที่เป็นสิ่งที่ดีในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานการบุญ หรือว่าสิ่งที่ดีงามในชีวิต พอท่าน อ่อนแรงลง ไม่สามารถทำเองได้แล้วก็ลูกหลานก็ควรจะเอื้อมมือเข้ามาช่วยเหลือในสิ่งเหล่านั้นให้สิ่งเหล่านั้นไม่หายไป ถ้ากับว่าท่านเห็นว่ามีผู้ที่มารับช่วงต่อ ท่านก็สบายใจ ว่าถึงทำเองไม่ได้ ก็สิ่งเหล่านี้ก็ยังมีคนสืบต่ออยู่ ก็จะเป็นความห่วงแหนของผู้ที่เริ่มอายุมากว่าจะมีคนมารับช่วงต่อคุณท่านหรือเปล่าก็ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างแต่ การที่ทุกๆท่านลูกหลานได้มา ร่วมงานบำเพ็ญกุศลในวันนี้ก็ หลวงพี่ก็รู้สึกอุ่นใจว่าข้อนี้น่าจะใช่ฮะก็คือลูกหลานของเราก็พร้อมใจกันมาสืบต่อเจตนารมณ์ของโยมป้าลดาวันเป็นข้อที่สอง ข้อที่สามก็ ภาษาบาลีใช้คำว่า kulavaṁsaṁ ṭhapessāmi ภาษาไทยก็แปลว่า จากดำรงวงศกุล บางคนก็คิดแบบเบื้องไม่ลึกก็จะคิดว่า อ๋ออันนี้แสดงว่าจะต้องมีลูกหลานเอาไว้ รับสกุลต่อ แบบนี้จะได้สกุลนี้แจ่มจันทร์จะได้อยู่ในโลกนั้นนานๆแต่พระพุทธเจ้าก็มองลึกกว่านั้นก็คือมันไม่ใช่แค่ชื่ออย่างเดียวนะ ก็คือเป็นความดีงามทุกอย่างเลยที่ใครได้ยินคำว่าตระกูลแจ่มจันทร์แล้วนึกถึงความดีไงบ้างอ้าวก็ยังมีลูกหลานมาทำตนจุดนี้ให้ต่อด้วยก็คือ เป็นชื่อเสียง ของตระกูล ว่าได้สืบต่อด้วย แรงใจแล้วก็ ความตั้งใจของ รุ่นลูกหลานที่สืบต่อจาก รุ่นพ่อแม่ ก็ในสิ่งเหล่านี้ก็หวังว่า พวกเราจะ สามารถเอาโยมป้ามาเป็นต้นแบบได้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรรับประกันว่า ความดีที่โยมป้าเคยแสดงให้เห็น ก็จะต้อง ดีเท่าเดิมตลอดไปนะ พระพุทธเจ้าก็แสดงถึง ความต่าง ระหว่าง รุ่นพ่อแม่กับรุ่นลูก ในโลกนี้ในเรื่องของคุณธรรมได้3ประการด้วยกัน ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ มีคุณธรรมระดับหนึ่ง แต่ลูกหลานสืบต่อมีคุณธรรมต่ำกว่า ก็คือ เมื่อก่อน ป้ามาวัดทุกอาทิตย์ ลูกก็บอกว่า ไปวัดก็เดือนละครั้งพอ แสดงว่าน้อยกว่าใช่ไหม พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่า อวจาตบุตร ก็ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะแต่คิดว่าอาจจะไม่ค่อยดี ก็คือเสียดายนะฮะว่าความดีที่เคยมีในระดับนี้ตอนนี้ก็เลยระดับนี้แล้ว ก็มีในโลก อันดับที่สอง พระพุทธเจ้าบอกกล่าวไว้ว่า ลูกหลานก็มีคุณธรรมเสมอบิดามารดา ก็คือ สมมติว่า โยมป้าไปวัด สัปดาห์ละครั้ง ลูกหลานก็ไปวัดสัปดาห์ละครั้งเหมือนกัน ก็แสดงว่า คุณธรรมของตระกูลไม่ตกนะ ยังมีสืบต่อถึงโยมป้าไม่อยู่นะแต่ว่าต้นแบบที่ดีงามที่ท่านแสดงไว้ รุ่นลูกหลานก็รับช่วงนี้ต่อก็คือคุณธรรมไม่ตกไปไหนเลยก็คือเป็นอนุชาตบุตร แต่ดีกว่านี้ก็มีนะ ก็คือมีลูกหลานที่ เห็นต้นแบบที่ดีงามของรุ่นพ่อแม่ แต่อยากจะมีคุณธรรมยิ่งกว่านั้นอีกก็มีนะฮะ ก็เป็น กรณีที่ดีมากๆเลยว่าไม่ใช่แค่ทำให้เสมอ คุณพ่อคุณแม่แต่ว่าอาจจะทำยิ่งกว่า ก็ ใช้ตัวอย่างเดิมของเรา ผมว่าโยมป้าเขาไปวัดสัปดาห์ละครั้งแต่เราก็ไปสัปดาห์ละ3 ครั้ง สมมตินะฮะก็มีคุณธรรมยิ่งกว่านะฮะพระพุทธเจ้าเรียกว่าอาภิชาตบุตร ก็เป็นผู้ที่ ยิ่งเวลาผ่านไปตระกูลของเราก็ยิ่งมีคุณธรรมมากเท่านั้น ก็อันนี้เป็นการที่ ไม่ใช่แค่สืบต่อตระกูลเท่านั้นแต่ว่าทำให้ตระกูลของเราเจริญขึ้น ตามลำดับด้วยแต่ละรุ่นที่ผ่านไป ข้อที่4จากสิกลักขสูตรของเรา ใช้บาลีคำว่า dāyajjaṁ paṭipajjāmi ก็คือจักปฏิบัติตนให้เป็นผู้สมควรได้รับทรัพย์มรดก ก็คือ ถึงเวลา ที่ผู้พ่อแม่มีอายุมาก ถ้ามีทรัพย์สมบัติเก็บไว้ ก็จะเริ่มมองว่าใครสมควรที่ได้รับมรดกของเรา ถ้าเป็น ลูกที่ไม่ค่อยรับผิดชอบในชีวิต หรือว่าใช้จ่ายโดยไม่รับผิดชอบ ใช้จ่ายแล้วก็เงินมีแต่หายไปไม่เพิ่มขึ้น สมควรให้ไหม เงินน่าจะลังเลเนาะ ก็คือหายไปก็เหมือนกับว่าทิ้งเปล่า แต่ถ้ากับว่ามี ลูกหลานที่มีความรู้สึกว่า ผู้เรานั้น ได้รับเงินแล้วแล้วก็ทำให้ทรัพย์งอก เพราะว่า จะมีความสติ สามารถในการที่ทำธุรกิจหรือว่าเป็นคนที่ ไม่คดโกง ไม่คอร์รัปชัน ผู้นั้นก็คือหน้าให้ใช่ไหมฮะ ก็หน้าที่ของลูกที่พระพุทธเจ้าท่านให้ไว้ข้อที่4นั้นก็คือ ทำยังไงที่เราจะได้ดำรงตนให้เป็นคนที่ถึงเวลาแล้วมอบมรดกก็จะได้เป็นผู้ที่ เป็นที่ไว้วางใจของผู้ใหญ่ก็คือพ่อแม่ในที่นี้ แล้วก็ข้อที่5ข้อสุดท้าย ซึ่งก็มีความหมายมากในวันนี้เพราะว่าเรามา รวมประชุมกันเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับโยมป้าลาทาวัน อีก4ข้อที่พูดไปแล้วที่ผ่านมาก็คือเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ในขณะที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดูแลท่านเนาะ แต่พอท่านละโลกไปแล้ว ยังไม่หมดหน้าที่ เพราะว่าพระพุทธเจ้ายังให้ข้อสุดท้ายอีกหนึ่งข้อที่เราควรจะกระทำในฐานะที่เป็น ลูก กตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ ใช้คำบาลีว่า อัฏฐาวะภานะเปตานัง กาลังกตานัง ดักขีนัง อนุรูปดาสามิติ ก็คือเมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศ ให้ท่าน ก็วันนี้เราก็ได้ บรรลุได้สำเร็จในข้อสุดท้ายนี้ ก็คือเป็นข้อที่ ถึงท่านละโลกไปแล้ว แต่ว่าเราก็รู้หน้าที่ว่าชาวพุทธ ต้องประกอบพิธี อุทิศส่วนกุศลอย่างไรบ้างเราก็ได้เข้าวัดได้ศึกษาธรรมะมากเพียงพอที่จะรู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง คนไทยเราก็ นิยมว่าในช่วง7วันหลังจาก ผู้เป็นที่รักของเราลาโลกไปแล้วก็มีการสวดพระอภิธรรม ก็แล้วแต่กี่ครั้งนะฮะ แต่ว่าในช่วงที่ เราเชื่อว่า ผู้เป็นที่รักของเราก็ยังแสวงหาทางไปปรโลกอยู่ ก็คือ ถ้าเกิดว่ามีสิ่งใดที่เป็นกุศลที่เราสามารถสร้างได้ในขณะนั้น โดยเฉพาะในนามของผู้ล่วงลับนั้น เหมือนผู้ล่วงลับก็จะได้ รับรู้แล้วเขามองเห็นความตั้งใจของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเอ่ยชื่อบ่อยๆว่า โยมป้าละราวันนะอะไร ตระกูลเจ้มจันนะ โยมป้าก็ต้องรีบมารับบุญ บุญนี้ก็จะนำทางให้ โยมป้าได้มี ทิพยสมบัติอัน โอฬารในสัมปรายภพจะได้ไปถูกนะฮะเหมือนเป็นไฟส่องสว่าง ที่จะทำให้ท่านมีทางไปที่ดีนะฮะ ก็ คุณพ่อคุณแม่ทำสิ่งเหล่านี้เองไม่ได้ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ในฐานะลูกหลานที่ยังมีชีวิตอยู่นะอยู่ในโลกนี้ระลึกถึงโยมป้า แล้วขอความดีที่โยมป้าได้สร้างสมไว้ตลอดชีวิตเห็นกับ ตัวเองบ้างได้ยินได้ฟังบ้าง แต่ว่าได้ เล่าสู่การฟังบ้าง ที่เราได้มาประชุม อุทิศส่วนกุศลสวดพระอภิธรรมในช่วงก่อนที่ทำฌาปนกิจ การทำฌาปนกิจก็ดีนะฮะ เราก็แม้กระทั่งหลังจากที่ฌาปนกิจไปแล้ว ก็นิยมที่จะ มาทำบุญในวัน50วันมันครบ50วัน100วันแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังมีผู้ที่ประสงค์ก็อาจจะนึกถึง วันที่ท่านละโลกแล้วก็มาทำบุญปีละครั้งก็เขาทำอย่างนี้กัน แล้วก็ที่วัดของเรา <coughs> ทุกวันเพ็ญก็คือ วันขึ้น15ค่ำของทุกเดือนนะฮะก็เราก็จะมีทำปุพพเปตปรีด้วยนะฮะก็ถ้าไม่สามารถมาด้วยตนเองก็คือสามารถดูออนไลน์ได้ด้วย ก็คือน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่ ถึงป้าก็มีบุญเยอะนะก็เชื่อว่าโอ้ป้าก็ทุ่มเททำความดีตลอดชีวิตตั้งแต่เมืองไทย จนกระทั่งถึงมาตั้งวัดที่อเมริกา เชื่อว่าตอนป้ามาใหม่ๆนะยังไม่มีที่ทำงานศพนะแต่ตอนนี้มีนะฮะก็เพราะว่ารุ่นป้าได้สร้างให้มีสิ่งเหล่านี้ขึ้นให้เราสะดวกสบายนี้มาในภายหลัง ก็เราได้ทำหน้าที่ของการเป็นลูกที่ดี ด้วยข้อที่5ก็คือได้อุทิศส่วนกุศลสม่ำเสมอให้กับผู้เป็นที่รักของเราที่ล่วงลับไปแล้ว ในวันนี้ พระอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุการในการที่ได้เป็นลูกที่ได้ทำหน้าที่อันสมบูรณ์ทั้งครบ5ประการ เราก็ ตั้งใจว่าก็ให้ทุกท่าน อย่าลืมโยมป้าแล้วก็ต้นแบบอันดีงามแล้วก็อยากจะ ตั้งใจไว้ว่าให้ทุกๆท่านได้เป็นอภิชาตบุตรที่จะสืบต่อความดีของโยมป้าแล้วก็ทำยิ่งยิ่งกว่านั้น ด้วยทุกรุ่นที่ผ่านไปของตระกูลเจมจันทร์จากนี้ไป ตลอดไปเทิน